ดีครับ มาพบกับรายการหาอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับ
ครับ พบผมคนเดิมในรายการสามพี่น้องใหม่ครับ
มันใช่ไหมครับ
หายไปนานเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเบสบอลกันนะครับ
ไหนวะเบสบอล ID มันก็คือ BW
โอเคนะครับ
เอ้ย เดี๋ยวงงแป๊บครับแหม
คุณโจรีบไปไหนครับ
นะครับ ก็วิ่งไปเข้าเซิร์ฟเลยครับเผื่อมีเซิร์ฟว่างครับ
มีครับมีครับ
เซิร์ฟไหนครับมีแต่ VIP นะครับ
ของ แล้วต้องกด
กดทำไมครับ มันมีแค่8คนครับ
เพื่อ
แม่ วิ่งเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแม่เพื่อแบบ อะไร ต้องเรียกว่าอะไรครับจนกว่าเซิร์ฟจะมานะครับ จอตอนนี้
คุณแต้มเข้ามาแล้ว
แย่งกันเข้ามาแล้วครับ
โจสีอะไร
สีแดงครับแม่
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
สีแดงครับโอ้โหจับมือจับมือ
จับเบอร์ครับจับเบอร์
จับมือจับมือโอเค
โอเค
เดี๋ยวครับเพื่อไม่ให้ ข้อความมากวนเรานะครับโอเค แหม เหลืออีก
วันนี้ท่านคนหนึ่งไม่มาครับ ท่านนัดนะครับ
ไม่ อะไรอะราชาแก๊งเรานะครับ คุณเจไม่มานั่นเอง
วันนี้วันเกิดเขานะครับ
วันนี้ วันเกิดเขา12 ตุลานะครับอวยพรให้เขากันด้วย
ชนะเหมือนเดิมป่ะโจ
ของผม channel แล้วสักอย่างลืมแล้ววะ ลืม channel ตัวเอง
ครับ
มาตอนนี้ เฮ้ยมีแค่2ทีมนะครับ8คนแน่เขาชอบของเราช่างแม่งเหอะมีแค่ เดี๋ยว เหล็กจ้าเหล็กอยู่ไหนแต้มเหล็กอยู่ไหนโอเค เจอแล้ว ดู เร็ว เหล็กเป็นก้อนครับเราเป็นสายบุกครับเราไม่ใช่สายสร้างนะครับ เราบุกเลยครับขอแค่ ดาบไม้อันนึงแล้วก็เอาอิฐมา ใครจะต่อบล็อก พ่อแกถอยไป ไปอย่ามาถืออิฐ ไปมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย ไป อย่ามาฆ่าตายห่าเลย โอเคเอาแค่นี้แหละครับ20 กว่าบล็อกไปแลกของที่ NPC
โอเคนะครับ ผมไปอุดเตียงก่อน
ซอยยิก ซอยยิก ถ้าซอยไม่ได้คุณก็แบบ
เฮ้ยกูเจอไฟ
แบบนี้ต้องแบบ
แบบนี้เวลาขึ้นมาหาเตียงมันยากมากนะครับ
มันง่ายมากเลยครับ มันต้องโดนบล็อกปิดอะไรสักก่อนแป๊บหนึ่ง ดาบไม้มานี่ แล้วทุกคนเล่น Minecraft กันเป็นยังครับทุกคน โอเค บุกเลยครับแหม่
โจใจเย็นครับคุณโจ
เซิร์ฟนี้ต้องเป็นนักปากัวถึงจะเล่นได้นะครับ ใช่ไหมคุณแตม
ถูกต้องแล้วคุณโจ
นี่ทุบ ทุบไปโอ้ my god แม่ เอ๊เราต้องใส่ต้องมันจะบางเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แหมมันจะเล่นอย่างนี้กันเอง
มันบ้านะครับ ไปเอาทองตรงกลางกัน
ไปนะครับ โอ๊ยติดใย แม่งสไปเดอร์แมนมาเล่นอะไร ไปนี่มันไมน์คราฟนะเว้ยสไปเดอร์แมนมายุ่งอะไรแถวนี้ เข้าใจไหม
มีคนต่อมากลางแล้ว
รู้สึก
แน่
น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าฐานเขาไม่เหมือนฐานเรา เฮ้ยแม่
ต่อยังโจลูก
โอ้ ถอยถอย แล้วต่อไปอย่างนี้จนกว่าจะถึงเกาะกลางนะครับ เกาะกลางผมก็มันก็จะมีตรงนะครับ แม่ เราจะหันไปดูด้านหน้า มีรู้สึกว่าคล้ายๆคนบินได้ป่าวะ แต่เขาเป็น VIP วะ ใช่ป่าวะ อ๋อแม่งต่อบล็อก สีม่วงมันจะบุกแล้วเว้ย อ๋อ บล็อก เพื่อนต่อไปให้หน่อยดิ เป็นความเสียใจมาก ต่อให้กูหน่อย เร็ว เร็วเร็วรีบรีบต่อ เร็วบล็อกกูหมดไอ้ห่า เหลือแค่หนึ่งชุดกูจะเอาไปบุกฐานเขา เร็ว เดาแม่ง เอาดิคุณแตมต่อไปไหน เฮ้ยคุณแตมต่อไปไหนกัน เฮ้ย
บางกอก
อ้า คุณแตม ตายแล้วโอ้ my god
หลุดเลย ผมหลุดจากเกมแล้วครับ
รู้สึกเขาเก่งกันมากครับ เอ้นี่ครับเราต้องลอยตูด สายลอยตูด โอ้ยโอ้เจ็บเจ็บ เจ็บ
โจล่วงไปแล้ว
มันใช้สติ๊กใช่ไหมครับบอกผมมา สายบุกลุย คุณแตมมาเข้ามาสิ
ผมหลุดนะครับหลุดจากเกมเลย
แม่คุณแตมออกหลุดออกจากเกมไปแล้ว ส่วนผมครับมือเปล่าบุกทะลุยโลกครับเอ้ยตุยโลกไปแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ไอ้แปะยิ้มแปะยิ้มมันยิ้มอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนี่คือการตีขั้นโหดที่สุดในโลก เออ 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 อ้าวโอ้ยเอ้ยแม่งโกงครับตีไกล knockback อย่างนี้หมอเกาหลีต้องรับทำเลย เดี๋ยว คุณแตมครับต่อไปเราจะเล่นเซิร์ฟอะไรกันดี
ไม่รู้ครับ
เอา Survival Game ไหม
โอเค
จุ๊บ จุ๊บ ไปแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้วหันมา อัดหน้านะครับ เขาใช้ติ๊ก อย่างนี้เลยครับแหม มือผมแรงไม่ใช่เล่นนะครับตกไปแล้วบ๊ายบาย ฟ้าผ่าเต็มหน้า เฮ้ยจะอึ๊บ เก็บทองเก็บทอง เก็บทอง
มึงจะกลับยังไงครับ
ไม่ทราบว่าผมเก็บทองไปเฉยๆรู้สึกว่าเขาโดเรา วิธีการกลับอย่างโหดนะครับแบบ ผมไม่มีบล็อกครับทำยังไงดีครับคุณ
ผมไปรออยู่เซิร์ฟนั้นนะครับ
เดี๋ยวครับผมไม่มีบล็อกผมครับอันนี้เองก็ได้ แต้ม
ครับได้มาแล้วครับ
ถ้าครับได้จะดีใจมากเอามาตีหัวคนเล่นนะครับ มาดิบุกมาเกาะกลางนี่แน่จริงอ่ะ แม่ฮารักไส้แม่งจะไปบุกฐานกูเหรอ มากลับฐานแล้ว มาอยู่แล้วมา มา มา ลูกผู้ชายพันดีเว้ย
แอโร่
เฮ้ย โคตรโกงโกงครับออกแล้ว
ทำไม
อยู่ดีๆเขาก็บินมา เอาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วครับ